ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนะปอยช่องแมนซิ่งนะครับผมวันนี้นะครับจะมาแจกรถของพี่แบงค์ INFINITY Bank นะครับผมเอ่อคันนี้นะครับเอ่อน่าจะเป็นลูกหกหกชักห้าป้าของสจอ่ะฮะน่าจะหกชักห้านะครับผมคันนี้นะครับรถทำโดยเก่งนะครับ ตัวรถจากของใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครรู้ก็เม้นบอกได้นะครับผมอ่ะเราไปดูของแต่งกันดีกว่าคันนี้มีอะไรมั่งนะครับ ท่อก็เป็นท่อแดงสายสี่นะครับผมตัวนี้เป็นท่อสูตรนะนะลูกหกชักห้านะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดุมเจาะนะครับผมดุมเจาะของมีโอนะครับผมอ่าเบาะก็เอ้ยเราขอบล้อเป็นขอบแดงนะครับล้อก็เป็นแก้มเตี้ยนะครับผมนี่ประมาณนี้ชุดข้างก็เจาะนะครับผมไล่ข้างนะครับอาจจะไม่เหมือนมากก็ต้องขอโทษนะครับข้างหลังนี่ก็เป็นแบบกระจกนะครับแล้วก็คาบูนะครับผมนี่ข้างบนเบาะก็เป็นเบาะปาดนะครับผมนี่ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่นี้จานหน้าเป็นจานเดิมครับผมปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมนะกระบอกโช้คก็เป็นกระบอกโช้คเดิมนะครับสายนะครับแล้วก็มีสายนะครับสวยดีนะครับคันนี้สายยกนะผมบอกเลยยกง่ายมากแต่ผมจะไปยกให้ดูนะครับผมนี่แทกเบาๆพอไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะเนี่ยดูเอ้าไม่ขึ้นไอสัตว์โชว์ราวเลยกูนี่ยาวๆได้เลยนะคันนี้นะแบบเหมือนมิโอเลยอะยาวๆได้เลยนะตัวเฟรมสวยด้วยคันเนี้ยเนี่ยยาวๆได้เลยทุกคนดูดิว้ามันจะเท่ไปไหนวะเก่งฮะมึงจะทำรถเท่ไปไหนนะเพื่อนไปตามมาไปซิ่งหน่อยเร็วๆนี้อัปเดตถนนใหม่นะเราต้องมารวมตัวกันหน่อยแล้วอ่าวันเสาร์หน้าเจอกันนะผมคลิปถนนใหม่นะสนามสวยมากชื่อสนามอะไรนะเพื่อนเพชรเกษมเหรอ
ใช่ถนนเพชรเกษม
ครับแมปนี้ทำโดยปอนแปดช็อปนะครับผมสนามเพชรเกษมนะครับเดี๋ยวเจอกันปั๊มนะครับปั๊มเพชรเกษมนะเดี๋ยวเราออกกันไปวิ่งกันหน่อยนะครับผมเอารถอะไรดีเพื่อนมอไซค์เนาะ
ใช่
มอไซค์นะครับวันเสาร์เจอกันนะครับปั๊มเพชรเกษม warp มาเลยสนามเพชรอ่าถนนเพชรเกษมนะครับผมมาเก่งวัดกันหน่อยไหมเจ้าขอวัดกับเจ้าของรถหน่อยนะครับผมอ่าฝากไปติดตามช่องเก่ง โฟร์ เค ด้วยนะครับผมแจกรถมากมายนะแจกรถสตุนนวดด้วยล่าสุดมาสามแล้วก็ฝากติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับปอนอ่าปอนที่เป็นรูปหน้า <laughs> หน้าอะไรนะเพื่อนหน้าการ์ตูนอะเออสามสองหนึ่งมาแล้วฝากช่องน้องจูเนียร์ด้วยครับทำรถแจกไหมจูเนียร์
ไม่มีครับมีแต่ช่องอย่างเดียวครับ
อ่ะไปในช่องเดี๋ยว
จะติดตามก็ได้
นะไปกดติดตามเลยครับร้อยกว่าคนนะฝากช่องหน่อยครับ
<laughs>
ฝากช่องไอ้ทามด้วยครับแจกโปรนะครับผม <laughs> หยอกนะไม่มีหรอกไอ้ทามอะไปโอ้ยเดี๋ยวดีรอหน่อยดีเราไม่ได้ทำลูกกันนายมาโอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตามเลยบอกแล้วว่ากูแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องเนี้ย
ถามมาสามเลยเหมือนชีวิตจริงอะ
โหแรงเนอะ
<laughs>
นี่มาดิมาดิมาดิใครจะเอาอ่ะวันนี้ส่งเดฟด้วยไอสัตว์ดีไม่ดีเดี๋ยวกูหา skin พี่แบงค์มาใส่แม่งเลยไอสัตว์ <laughs> อืมรับแบกรับแบกโอ้บอสซ่าบอสซ่าเป็นใครสวนก่อนนะครับผมนี่สวนไปอย่ามาอ่อนกับพี่นะพี่แรงอยู่แล้วน้องชายน้องก็รู้เฮ้ยกูเข้าไปข้างในทำไมเนี่ยโอ้แรงเกินไปโอ้ยแดกเจ้าของรถงอนเนี่ยเจ้าของรถจะกินพี่เหรอน้องย่างนะบอกเลยนี่เดี๋ยวเราไปแวะปั๊มมันเลยนะครับคันนี้เติมน้ำมัน
มาสามรับแบกด้วยเปล่า
อี แปดห้า นะครับผมทำโดยช่างโตยนะคันนี้นะชีวิตจริงนะว้า ปั๊มนี้นะตรงนี้นะ อี แปด ห้าเอาเลยเลยแรงเกิน เฮ้ยใส่น้ำมันเหรอ เท่าไหร่อ่ะเติมมันเท่าไหร่อ่ะของกูเต็มถังเลยเว้ย เต็มถังครับพี่ นี่ไอสัตว์ใส่มันดีๆนี่รถกูตั้งสวยอืมอืมอืมต่อยมากไอสัตว์ใส่ไม่ดี
ล้นถังครับพี่ล้นถัง ล้นถังครับพี่ล้นถัง
ไป เราไปกันดีกว่า บุ้น บุ้นนี่ยกกันหน่อยไหมยกกันหน่อยไหม สามสองหนึ่ง มอนนี่เป็นไงกูบินเลยกูบอกไว้กูสุดจริงใครสุดเท่ากูมาดิ มาดิเออมึงจะแรงเหรอมึงคิดจะแรงอ่ะมึงสู้กูให้ได้เวน มาดิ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  มาดิ มาดิอุ้ยอุ้ยปอนแปดช็อปทำไมโฉบเฉียวโฉบเฉียวอ๋อปอนแปดช็อปไอ้ปอนปอนไอ้ปอนโอ้
เสาไฟครับเรียบร้อยครับ
เรียกกูภัยด้วยเลยสัตว์กูลงไปนอนกับพื้นแล้ว
ใช่นะครับจะได้เป็นภาระของลูกหลาน
โอ้โห
<laughs> ไทยประกันชีวิต
ใจไม่ดีเลยจูเนียร์เองพูดแบบเนี้ย
ไทยประกันชีวิตเนี่ย
นี่นี่เร็วๆนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับทุกคนทุกคนไม่ต้องผมไม่บอกนะทุกคนรอดูดีกว่าเออกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนเร็วๆนี้นะเออน้องๆได้แบบเอ้ยพี่ปอ
<laughs>
ขึ้น loop หน่อยไหม ไป loop หน่อยแล้วกัน loop นี่ก็วิ่งสนุกนะครับแต่แต่มือถือมันไม่มันไม่รองรับใช่ไหมไอ้ถนนนอกน้ำเนี่ยเออแต่มือถือน่าจะไม่รองรับเพชรเกษมนะครับผม เอ พี เค สิบเอ็ดอย่างเดียวนะ เอา บี เอ สิบมาเล่นเอานะครับผมไอ้วันที่วิ่ง loop อ่าวันที่ถนนเพชรเกษมนะผมว่านะสามสองหนึ่งโอ้ยโอ้ยไอ้พวกเหี้ย โอ้ออกก่อนเป็นวายเลยสัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูแดกให้ดูกลัวแรงกันแล้วกลัวตัวแรงกันแล้วดูดูดูไอ้เหี้ยหมอโพเทเจ้าของ map แม่งหมอบไปสับไปก่อนเลยนะเจ้าของ map นะ <laughs> ดูฉายาปอกี่ครั้งกูก็หาทุกทีไปเหี้ย
แต่ว่าแพทย์เนี่ย
เอาไอ้สัตวแพทย์เข้าข้างทางครับผม มาดิ บอลนี่ก็เป็นเพื่อนผมมาหลายปีนะครับผมโอ้โหไม่เคยแตกหักกันอะตั้งแต่เซิร์ฟเก่าอะจนมาถึงตอนนี้ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับ
พี่ปอนหายแล้วอ่ะพี่ปอนหายหายสับสนจากแมปไปแล้ว
อ่ะ bye bye จูเนียร์ตามตูดไปนะ ปอนเพื่อนกูไปก่อนนะเพื่อน
ไปเลยไปเลยเอาเลย
เข้าเข้าข้างทางเถอะว่ะพี่ปอน
เดเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เรียบ เรียบร้อยครับ
โอ้ยไอ้ปอน
เรียบ เรียบร้อยครับโอ้จอดรอครับจอดรอครับจอดรอ
โอ้ ยกูได้ปิดคลิปในน้ำแล้วปิดคลิปในน้ำแล้วไอ้เหี้ยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพารถพี่แบงค์มาจมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับขอโทษพี่แบงค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วผมรักนะจุ๊บ
พารถพี่แบงค์มาจมน้ำ